ากขึ้นเลยนะ ชีวิตเกิดมาแล้ว ตายมันไม่ยากไงก็ดูพ่อเนี่ย ถึงเวลาจะตายมันไม่ยากง่ายๆเลย ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่โศกอะไรแล้วก็เรื่องของการที่จะตายนะ แต่ไอ้ระหว่างทางนี่นะ ดำเนินชีวิตมาเนี่ยแหละ <coughs> สูงตกต่ำมาเรื่อย ประสบพบเห็น หลายสิ่งหลาย พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ว่าการเกิดทุกข์คราวนั้นเป็นทุกข์ลำไปไง ระหว่างทางระหว่างชีวิต จะมองอีกทีหนึ่งใครตายก่อนก็ถือว่าเขาก็สบายไปนะเขาก็ไม่ได้เผชิญกับ อะไรอะไรที่มันเป็นอยู่ในโลกและก็สังคมทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลงยิ่งนานวันนานปีไป มันยิ่ง เป็นไปเรื่อย ทำให้เราจะต้องเผชิญเหตุ กับสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราไม่อยากได้ ก็ถูกบังคับ <laughs> เราไม่อยากซื้อก็ ให้ซื้อไง ก็สังเกตดูอะไรอย่างปีนี้มานี่ไอ้เรื่องภัยเรียกว่าภัยก็ไม่ใช่แล้วก็ธรรมชาติ วิกฤตของธรรมชาตินี่ น้ำท่วมกัน ทุกหัวระแหง ตก แต่บางจุดก็แรงเหมือนกันนะอย่างในภาคอีสานเรานี่ ที่สูง อย่างที่ หลวงตาอยู่เนี่ยฝนก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกปีนี้ ไม่มากเท่าไหร่ อันที่เรียกว่าพอดีเอาฝนพอดี แต่ทางอีสานเหนือขึ้นไปก็ยัง มีการท่วมอยู่ ยิ่งทั้งภาคเหนือ ภาคเหนือมาแทบทุกจังหวัดนะ เจอกับสถานการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมตั้งแต่อยู่ในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ บ้านแก่งอำเภอตอนนั่น ปกติมันก็ไม่ค่อยจะท่วมหรอกสถานการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยมีแต่ว่าปีนี้มี ปีนี้เจอกันมา นะ เป็นไงถ้าต้นปีก็ภาคเหนือ ต้นฤดูกาลนะ เชียงราย จังหวัดน่าน เจอมา แต่ปลายปีก็จะล่นลงไปทางภาคใต้ก็เป็นมาอย่างนั้นแหละทุกปีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องฝน นี่ แต่กับปีนี้รู้สึกว่ามันหนักหน่อย หนักหลายจังหวัด หลายจังหวัด ผู้ที่มีหน้าที่ ให้ความช่วยเหลือนั่นทำอะไรไม่ถูกเลยไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนที่ไหนดี น้ำมากไง เดือดร้อน เดือดร้อนไปด้วยกันนั่นแหละถ้าพูดถึงเรื่องของความเดือดร้อนนะ สำหรับผู้ที่ช่วยเหลือแล้วก็ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขาก็เดือดร้อนอยู่เต็มที่อยู่แล้ว ผู้ที่จะไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะเดือดร้อนเขาจะลำบากไหมลองคิดดู ลองพิจารณาดูมันก็เหมือนกันแล้วนะ เหมือนกัน นี่ ไอ้ลักษณะนี้ไอ้กำลังใจละสำคัญเรื่องโลกธรรม โลกธรรม เมื่อ อะไรลงไป ยิ่งโดยเฉพาะไอ้เรื่องของความดีด้วยคนไม่รู้จักไอ้เรื่องของความดี ที่เกิดจากการทำดีนะมัน แต่ทางโลกเขาเนี่ยเขาก็สิ่งที่เขาต้องการก็คือคำชม ไม่ต้องการคำติเตียนต้องการคำชม คำสรรเสริญ การให้กำลังใจเขาต้องการกำลังใจของเขาต้องการเพียงเท่านี้ ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นดีไหมที่ตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองทำมันดีไหม แต่ขอคำยืนยันสักหน่อย ยุคนี้มันยุคของโลกโซเชียลเขา ถ้าเราได้รู้ได้เห็นกำลังใจมันไปบ้างมันเป็นอะไรเพียงแต่กดให้กำลังใจก็บ้าง มีข้อความอะไรไปบ้างให้กำลังใจ แต่เราก็อยากจะช่วยอยู่อยากจะทำหน้าที่ดังที่เขาทำเหมือนกันอยู่ แต่เรื่อง ปัจจัย ที่จะให้เราไปทำในลักษณะนั้น มันไปไม่ได้มันทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เหมือนเขาทำ ฉะนั้นเราก็จะแสดงความยินดีกับเขาแหละ ยินดี อนุโมทนา พอยินดีกับผู้ที่เขาทำคุณงามความดี ผลมันก็ได้กับเขาเองนั่นแหละตัวของเขาเองทันที มีสองทางในทางที่มัน ตามองไม่เห็น ตาคนมองไม่เห็น เป็นอย่างนั้นทั้งสองส่วน ในส่วนที่ตาคนมองเห็นก็มีชีวิตของเขาเขาดูเราดูภาพของเขา เราจะเห็นว่าโอ้เขามีความสุขใจที่ได้เสียสละ ที่ได้แบ่งปัน น้ำใจกัน จะได้เห็นคนไทยแล้วก็เห็นประเทศไทยนะก็ขวนขวายกันอยู่ ขวนขวายที่พร้อมที่จะช่วยเหลือกัน เพราะอะไรประเทศไทยมันก็ไม่ใช่กว้างใหญ่ไพศาลอะไรเท่าไหร่นะ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ด้วยการเดินทาง สำหรับว่าอุปกรณ์และเครื่องมือเท่านั้นแหละ สิ่งที่ เราควรที่จะทำได้ ถ้าเราระลึกถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าระลึก ถึง คำสอนของครูบาอาจารย์ของเราที่เราเคารพนับถือนั่น ท่านจะกล่าวไว้เสมอเรื่องของความไม่ประมาท คนที่ประมาทก็คือคนตายคนที่ตายแล้วที่ตกอยู่ในความประมาท ฉะนั้นเหตุการณ์และก็สถานการณ์มันก็ควรจะบอกเรานะมันบอกอะไรเราบ้าง หรือว่าสถานการณ์มันสั่งให้เราทำอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้าง นี่นะ ภัยทั้งนั้นภัย จะเรียกว่าภัยจากธรรมชาติ เขาเรียกกันมา แต่ความเป็นจริงตามหลักของธรรมะมันไม่ใช่ภัยหรอก มันเป็นปกติของธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะโลกนี้ ทุกสรรพสิ่งมันประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยนะ น้ำลมไฟนี่แหละ มันมีความสำคัญของกันและกันอยู่ในตัวของมัน อยู่ในตัวของมัน ถ้าความร้อนมันมากมันก็ทำให้เกิดไอร้อน ไอความร้อนมันก็จะทำให้เกิดกระแสลม นี่ให้เกิดกระแสลม ธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นที่มันก็พัดพาไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่ามันจะไปที่ไหน ลอยล่องอยู่กลางท่ามกลางมหาสมุทรตรงนี้ ไม่รู้มันจะขึ้นตรงไหนจุดไหนอะไรไหน เพราะฉะนั้นความเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมพูดในจุดที่ต่ำด้วย อย่างภาคใต้แถวหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ ต่ำอยู่ คลองน้ำเขาก็มีไว้ให้แล้วทางระบายน้ำอะไรแต่น้ำมันมาก มาเร็ว มันมาจำนวนมากมันระบายไม่ทัน ระบายไม่ทัน แต่มันจะ ใช้เวลาไม่นานหรอก ฝนมัน หยุดกันนะถ้ามันไม่มาอีกแต่ปีนี้รู้สึกว่ามันมาบ่อยเหลือเกิน มันทยอยกันมา มาในลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันใหม่ก็มาอีก เป็นไปในลักษณะเหมือนคลื่นกระทบฝั่งนะ คลื่นกระทบฝั่ง ที่ลูกคลื่นลูกนี้มาอีกมันก็ มีเหตุให้เกิด อยู่อย่างนั้นแหละตลอด ตลอดแล้ว ควรจะเตรียมตัวในลักษณะไหนเครื่องไม้เครื่องมือความพร้อม ความพร้อม นี่ทางยโสธรก็ลงไปอยู่แล้วดูข่าวอยู่ มูลนิธิกองทุนช่วยเหลือสงเคราะห์ พากันลงไป มีอะไรล่ะ บ้านเราข้าวพอมีอยู่ แบ่งให้กินได้เลย แต่เรื่องเงินเนี่ยเราแม่ขาดแคลนเหลือเกินทางอีสาน เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ เพราะเศรษฐกิจก็อย่างนี้แหละ อย่างที่เห็นถ้าคนอีสานนะก็รู้อยู่ เศรษฐกิจทางภาคอีสานเราก็พอได้อยู่ได้กินกันไป ดูแลครอบครัวดูแลลูกหลาน ไปขนาดอยู่ได้ แต่ถ้ามันจำเป็นขึ้นมาได้เขาก็เสียสละได้อยู่คนละเล็กละน้อยรวมกันก็ รวมกันช่วยเหลือกันและกัน ไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นที่เรื่องของมัน เพราะเหตุนี้แหละภัย คำว่าภัยนะไอ้ภัยธรรมชาติภายนอกเลย ไอ้ธรรมชาติภายในเรื่องของร่างกายของเราก็ดีเหมือนกัน เมื่อเกิดขึ้นมาความไข้ได้ป่วยก็ปรากฏละ คือความแปรปรวนไงถ้าเกิดขึ้นมาก็ความแปรปรวนปรากฏขึ้นมาแล้วละ เจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องเหล่านี้นะ เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ความเจริญเติบโตนี่ เกิดขึ้นเรื่อยมาพร้อมๆกันเลย ความเจริญของรูปกาย เจริญกับรูปกาย กับโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้มาด้วยกันตลอดนั่นแหละ ไปจนถึงวาระสุดท้ายนั่นเหมือนกัน เหมือนกัน ดูแลเอา <laughs> ดูแลเอา ทุกอย่างมันจำเป็นมากเลยถึงพูดอยู่เสมอเสมอแล้ว ในชีวิตของฆราวาสญาติโยมนะทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกโดยเฉพาะเข้าของเงินทอง ทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่มันมีอยู่ในโลกที่ชาวโลกเขาใช้กันนั่นนะ แบบความจำเป็นจะต้องมีแล้วก็จะต้องหาให้มี แล้วก็ต้องมีให้มากๆด้วยเพื่ออะไร ก็ไอ้เพื่อดูแลตัวเองนั่นแหละนะใช้จ่ายดูแลตัวเองซะก่อน ถ้าดูแลตัวเองได้ เดี๋ยวก่อน แต่ตอนนั้นเองนี่ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากผู้ที่เขา ได้ มีช่องทางในหาได้ หาได้มากๆอะไรพวกนี้เขามีมากๆเขาก็ทำได้ก็ช่วยเหลือสังคมได้ อะไรได้มากๆไปเรื่อยๆเขาทำได้ ลักษณะนั้น แต่ไอเราท่านบางคนเนี่ยมันทำไม่ได้เลย มีจำกัดมาก ใช้จ่ายอย่างจำกัด เต็มที่ประหยัดเต็มที่นะเอา เรียกว่าเต็มที่เลย ประคับประคองชีวิตให้ขับเคลื่อนไปได้เท่านั้นเอง จะอยู่กับเขาไปได้เหมือนกันอยู่ได้ครับเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องรู้ตัวของตัวเอง นี่ ไอ้ธรรมะมันจึงมีความสำคัญ มีความสำคัญมีความจำเป็น ที่เราจะต้องปฏิบัติไง ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ เราทำเป็นเครื่องคุ้มครองซะก่อน หาธรรมเป็นเครื่องคุ้มครอง จิตใจของเรานี่นะ ไม่ให้มัน กระสับกระส่าย สับสนแล้วก็วุ่นวายไป ได้ธรรมที่จะคุ้มครองเราได้นี่ ก็คือสติเรียกบอกว่างั้นเลยสติและสัมปชัญญะนี่แหละ สติสัมปชัญญะ คือให้รู้ตัวของตัวอยู่ตลอดนั่นแหละ ว่ามันจะนึกอะไร จะนึกจะคิดอะไร มันคิดดีก็ให้รู้รู้ว่าคิดดีคิดไม่ดีก็รู้ว่าคิดไม่ดี คิดเป็นกลางๆแบบสัพเพเหระ หาสาระอะไรไม่ได้เลยนี่ก็มีเหมือนกันแล้วก็เรียกว่าคิดเล่นๆไป ไม่ดีไม่เลว ให้รู้ตัวของตัวอยู่ในลักษณะนี้แหละ แล้วก็รู้แล้วเราก็จะไปตามมัน อยู่แต่ไม่ตามมัน นี่แหละสำคัญที่ตรงที่ว่าไปตามมันนี่แหละ นะ การปฏิบัติธรรมจึงมีความสำคัญมากที่สุดเลย ส่วนมากมันจะตามไง ใครๆมันฝันทั้งที่ตื่นตัวไง เพลินในความคิดของตัวเอง มันคิดดีก็ยินดีไปด้วยนี่ มันคิดไม่ดีก็ยินไม่ยินร้ายไป ไปกับเขาอยู่อย่างนั้นเลย โดดเข้าไปอยู่ในอารมณ์ตามอารมณ์ไป ไอ้ธรรมชาติของจิตจริงๆเนี่ยมัน ไม่ดีไม่ร้ายไม่สูงไม่ต่ำอะไรกับใครหรอก เป็นธรรมชาติที่มันเพียงแต่รับรู้ว่าเท่านั้นแหละจิตนี่นะ ไม่มีอะไร แต่ว่ามัน อารมณ์เลยมันเป็นเพราะอารมณ์นั้นไป อารมณ์ เมื่อคิดดีมันก็โดดตามไปด้วยนะ ผู้รู้นะก็รู้ตามไป ตามเรื่องราวอันนั้นไปเรื่อยเพลินไปเลย <coughs> มันคิดไม่ดีขึ้นมา เป็นอารมณ์จะตามไอ้ผู้รู้นี่ เพราะมันยังไม่มีวิชาไม่มีความรู้ไง เมื่อธรรมชาติของจิตนี่มันใสมันซื่อ มันซื่อใสอยู่งั้นที นี่ซื่อใสอยู่อย่างนั้น มันพร้อมที่จะอ่อนผ่อนตามไปได้ทุกสถานการณ์เลย นี่มันเป็นสัญชาตญาณ ในลักษณะนั้นจึงเรียกว่าผู้รู้ มันจะรู้มันจะตามรู้แล้วก็รู้ตามไปเลยอย่างนี้ นี่ทำยังไงเราจึงจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่ให้มันตามอารมณ์ ทำยังไงเราจึงให้จิตใจมันอยู่เหนืออารมณ์ขึ้นไปได้ เราก็จะต้องปฏิบัตินั่นแหละปฏิบัติตามตำรานั่นแหละตามตำราตามคำสอนที่ครูบาอาจารย์เขาทำกันอยู่ ตามที่หลวงตาได้ทำมาเนี่ยนะ พิสูจน์มาด้วยตัวของตัวเองนี่แหละ คำสอนของครูบาอาจารย์นั่นนะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ลงมือทำของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการ เมื่อเช้านี้ก็พูดกับลูกศิษย์แถวลพบุรีอยู่ บอกว่าการทำอานาปานสติเนี่ยหรือรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะ มันจะสงบถ้ามันถึงการที่มันจะสงบแล้วมันจะไม่มีการไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีสถานที่นะ จิตนี่พร้อมที่จะรวมเข้าสู่ความสงบ ความสงบก็คือมันจะนิ่ง จิตสงบจิตเป็นสมาธิคือจิตนิ่ง มันจะรู้นิ่งๆมันจะไม่รับรู้อะไรเลย มันจะระงับไอ้เรื่องความนึกคิดระงับสัญญาอารมณ์ไปชั่วขณะหนึ่ง เมื่อมันระงับแล้วมันจะมานิ่งมันจะรู้อยู่ที่รู้นี่เอง นิ่งรู้อยู่เฉยเลย ในลักษณะนี้อันตรายมากเลยสำหรับ ผู้ที่มีการเดินทางนะขับรถขับเรือขับอะไรไปในลักษณะนั้น นี่อันตรายอยู่ อะไรจะรู้ตัวของตัวอยู่ ดูตัวของตัวนะหาความชำนาญและสังเกตตัวเองให้ได้นะ ถ้ามันจะลงอยู่อย่างนั้น เราจะห้ามไม่ให้มันรวม ไม่ให้จิตสงบอย่างนั้นไม่ควรเลย ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเลย ถ้ามันเป็นลักษณะนั้นแล้วมันจะต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยเลยภาวนานะ จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิยิ่งยากขึ้นเรื่อยเลย ในทางที่ถูก ทางที่ควรที่จะทำได้ คือมันจะสงบก็ต้องปล่อยให้มันสงบอยู่อย่างนั้นมันจะอยู่นานอยู่ หรือไม่นาน หรืออะไรก็แล้วแต่ละมันจะควรปล่อยมัน ให้มันยิ่งอยู่ในลักษณะนั้นมันอยู่ไม่นานเท่าไหร่หรอกมันมีกำลังของมันอยู่ เดี๋ยวก็จะถอยออกมาแล้วนะ เมื่อถอยออกมาแล้วงงนะ จะเกิดมีการงง เพราะอะไร เมื่อมันถอนออกจากสมาธิแล้วมันไม่ค่อยคิดนี่ไม่คิดอะไร สัญญาอารมณ์มันก็จะระงับไป ระงับไปไม่ค่อยคิดไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรอก นี่คือประโยชน์ของสมาธินะหมดประโยชน์ของสมาธิ เรื่องของสมาธิมันเป็นลักษณะนั้น มันจะเที่ยวเข้าเข้าออกออกอยู่นะ เพราะโลกิยสมาธิเราก็ต้องพยายามทำอยู่นั่นแหละทำพยายามเข้าพยายามออกนะ พยายามจำให้ไปได้เวลาจิตมันสงบนะมันมีความรู้สึกยังไงจำความรู้สึกอันนั้นเขาไว้ให้ได้ จำความรู้สึกอันนั้นให้ไว้ จนเราทำได้ชำนิชำนาญเราต้องการที่มันจะสงบจะพักจิต ให้มันสงบให้มันนิ่ง จะทำอะไรก็ทำได้อะไรอย่างนี้ต้องฝึกให้ชำนาญจำให้ได้ สงบ สงบบ่อยๆมันเป็นอย่างนั้นบ่อยๆนะหลวงตาเลยจำได้จำได้โอ้ มันเป็นอย่างนี้เองมันลงไปอย่างนี้ คราวหลังก็เธอกำหนดตรงนั้นกำหนดเอาเลย ไม่ต้องไป <coughs> นึกพุทโธหรือว่าไม่ต้องไปดูลมดูอะไรละกำหนดจิตที่จิตเลย กำหนดจิตที่จิตนิ่ง กำหนดนิ่งถ้าเองมันก็จะ พักผ่อนมีกำลังจิตก็จะมีกำลัง จิตมีกำลังแล้วก็พร้อมที่จะรับรู้แล้วนะรับรู้อะไรอะไรตามความเป็น ของสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นนะ สิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นมันคืออะไรมันก็ไม่คืออะไร พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าธรรม ธรรมทั้งนั้นแหละที่มาสัมผัส กับจิตล้วนแล้วแต่เป็นธรรมเท่านั้น จะอยู่ในสถานะ มีการเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับทั้งหมดเลย ทุกเรื่องราว มันจะเป็นไปในลักษณะนี้ ถ้าเราภาวนามาตามธรรมชาตินะดำเนินจิตมาทำมันธรรมชาติ จิตธรรมชาตินะมันจะสงบของมันเองหรอก เราไม่ต้องไปบังคับ เพียงแต่เราไม่ลืมลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเราพยายามดูอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะ จะมีการสวดมนต์ไหว้พระบ้างอะไรบ้างก็ดีเป็นการเตรียมใจ เป็นเกียรเตรียมใจสร้างความรู้สึกที่ดีๆให้กับใจเพราะบทสวดมนต์นั้นมีแต่อัตธรรมทั้งนั้นแหละ ก่อนที่เราจะภาวนา ก่อนที่เราจะทำสมาธินี่ ก็บอกลูกศิษย์ไปอยู่จิตมันสงบลงไปแบบนั้นแล้วมันจะเกิดอะไร มันนิ่งไปแล้วเวลามันถอยออกมาแล้วเนี่ย มันจะนึกจะคิดอะไรไม่ออกเลยนะ มันยังงงอยู่ ยังงง มันเป็นอยู่อย่างนั้นไม่นานหรอกไม่นาน ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นธรรมดาขันธ์ก็จะเป็นขันธ์ธรรมดานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาขันธ์หรือสังขารขันธ์ มันตัวนึกตัวคิดนี่มันก็จะทำหน้าที่ของมัน เหมือนเดิมนั่นแหละ มันเปลี่ยนที่จิตของเรานี่เปลี่ยนที่จิตของเราคือมันจะรู้ทัน มันจะรู้ทันขึ้นรู้ทัน รู้ความจริงตามความเป็นจริงขึ้นว่าอันลักษณะนี้เป็นสัญญาเนี่ย จิตมันจะบอกตัวเองหรอกว่าอันนี้เป็นสัญญา พอรู้สัญญาอย่างนี้มันก็จะหยุดทันทีเลยล่ะ แต่ความคิดมันก็จะหยุดคิด ห้ามไม่ได้ไอ้ความคิดมันก็จะคิดของมันต่อเนื่องอยู่อย่างนั้นเหมือนลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นแหละ เพียงจะรู้ให้ทันรู้อยู่เรื่อยไปตาม นะถ้ารู้ไม่ทันแล้วก็หยุดไม่ได้ มันก็จะเหมือนกับฝันเพ้อฝันเคลิ้ม นึกคิดปรุงแต่งไปเลย ฝันทั้งๆที่เรา ลืมตาอยู่นี่นะไม่ได้นอนอยู่นะ ถ้าเราหลับแล้วก็ฝันไปไอ้นั่นมันก็เป็นอีกแบบนึง มันเป็นจิตใต้สำนึก แต่เวลานั้นพักผ่อนอยู่แล้ว พักผ่อนเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ขณะที่ตื่นนี่สิ นึกคิดปรุงแต่งเพ้อฝัน ไปทั้งๆที่ตื่นนี่แหละถ้าหยุดนึกหยุดคิดไม่ได้ ในฉะนั้นทำจิตให้มันรวมเป็นสมาธิอยู่ในลักษณะนั้นแหละบ่อยๆแต่มันรวมนิ่งทำให้มันนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ก็ได้ บ่อยๆมากๆมากๆเข้า อีเมื่อมีความนึก ตัวนึกมันจะนึกหาอะไรมันก็รู้อยู่ก็พอจะรู้อยู่มันนึกหานั่นนึกหานี่ พอรู้แล้วก็หยุดนึกซะหยุดนึกหยุดคิด หยุดคิดนึกทำไปในลักษณะนี้ภาวนาไปในลักษณะนี้ ทำในลักษณะนี้เราจะได้ใจนะ เราจะได้ใจ จะได้ใจดวงนี้นั่นแหละได้ใจ ได้ใจเป็นที่พึ่ง ใจก็เป็นที่พึ่งของใจ นะเป็นที่พึ่งของใจ นี่ ใจมันจะได้อะไรเป็นที่พึ่งมันจะได้ทำใจของเราถ้าเราอบรมจิตใจของเราอยู่ สม่ำเสมอ อบรมก็คือฝึกหัดนั่นแหละ ฝึกหัดตามหลัก การฝึกปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านอบรมสั่งสอนมานะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆใจจะรู้จะเห็น ด้วยใจก็เองนั่นแหละ ไม่มีใครมารู้มาเห็นแทนหรอก คือใจที่รู้เนี่ยรู้อะไรเกิด รู้อะไรเกิดขึ้นมา ตัวนึกตัวคิดมันนึกหาอะไรมันคิดเรื่องอะไร อยู่ในลักเป็นไปในลักษณะทำนองนี้ พอรู้แล้วก็หยุดซะไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปเพิ่มแล้วก็ไม่ตัด ไม่ห้ามมันคือไม่ห้ามแล้วก็ไม่อนุญาตรู้แล้วก็หยุดซะ ไม่ต้องไปคิดมันก็จบอยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยแต่ว่า เรามันจะเสียดายนี่แหละมันจะเสียดาย <laughs> จิตที่เรื่องของเสียดายนี่เสียดายที่จะคิด เสียดายที่จะนึกมันเสียดายอารมณ์ นี่นะ จิตที่มีกิเลสมันจะเป็นไปในลักษณะนั้น จะเป็นยังไงก็ช่างมันเราฝึกให้มันดูลมหายใจมากๆดูลมหายใจมากๆจิตจะมีกำลัง แต่จิตมีกำลังแล้วจิตจะช่วยเหลือจิตเองเท่านั้นแหละ ไม่มีใครมาช่วยทำให้เราได้ละไม่มีทำให้เราได้ เราจะต้องทำเอง ครูบาอาจารย์แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็ มีแต่เรื่องของการแนะนำพูดให้ฟัง แนะนำแล้วก็พูดให้ฟังนั้นเมื่อเราฟังแล้วเราก็จะต้องเอามาทำด้วยตัวของเราเอง ด้วยตัวของเราเอง ทำอยู่กับบ้านนั่นแหละ ทำประจำทุกวันทุกวัน ก็เพียงแต่ระลึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอเนี่ยนะเบื้องต้นซะก่อน ให้มันมีสติซะก่อน มีสติขึ้นมามันจะรู้เองหรอกว่าอะไรควรไม่ควรการดื่มเหล้าการอะไรเนี่ย เดี๋ยวปัญญามันก็จะเกิดหรอกมันมีอะไรมันก็ไม่สนุกสนาน มีแต่การสิ้นเปลืองอะไรนี่ทั้งที่ชีวิตของเรา มีสิ่งที่จะต้องจ่าย สิ่งคือความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเยอะแยะไปเลย เราควรจะเลิกตรงไหนควรจะละตรงไหนอะไรตรงไหน เดี๋ยวเราก็จะบอกตัวของเราเองดอกไม่ต้องไปสงสัย เราจะรู้ได้ยังไงเองได้ยังไงนะอันนี้ไม่ต้องไปสงสัยหรอก มันก็ดูลมหายใจเข้าหายใจออกไว้อย่างเงี้ยนะ ถ้าทำตามหลวงตายอยอพูดให้ฟังเนี่ย เราจะไม่ต้องปฏิบัติศีลห้าซะก่อนเราจึงจะมาภาวนาไม่ เราภาวนาซะก่อน ภาวนาให้มันรู้เรื่องซะก่อนรู้ผิดรู้ถูกรู้ ดีรู้ชั่วรู้ควรไม่ควรเนี่ยจิตมันก็จะปฏิวัติตัวเอง ตามหลักทางของธรรมชาติ นะฉะนั้น อยู่ให้มันสุขอยู่ให้มันสบายอยู่เป็นมาได้ อยู่ให้สุขอยู่ให้สบายเราก็จะต้องอยู่ในลักษณะไม่ถือสาหาความไง สิ่งที่ควรจะทำให้โกรธแล้วก็โกรธให้มันน้อยซะหน่อย ให้อภัยเขามากๆนี่ทำสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดละ เป็นการเรียกว่าปฏิบัติธรรมแบบขั้นอุกฤษเหมือนกันการให้อภัยเขาเนี่ยนะ คือไม่ถือโทษโกรธเคือง อะไรพวกนี้ไม่ถือสาหาความเขา อย่าไปคิดว่าเราจะได้เปรียบเสียเปรียบคนนี่ไม่มีหรอกไม่มีใครมันได้เปรียบเสียเปรียบหรอก มันจะได้เท่าๆกันคือได้สิ่งที่เราไม่ปรารถนา ก็คือความเจ็บความไข้แล้วก็ความแก่ชราแล้วก็ตายนะ ให้คิดเสมอว่าเรามันเป็นเหมือนกันทุกคนทุกคนนั่นแหละ ต้องประสบกับทุกคนทุกคน นี่เราจะต้องดูแลกันเราจะเอาแต่เรื่องของความโกรธ มาเป็นอุปสรรค แห่งมิตรภาพ ไม่ควรหลวงตาว่าไม่ควรจะ เลิกเสียแล้วใครกำลังโกรธนะเลิกซะ ไม่มีประโยชน์อะไร มัน หามิตรภาพไม่ได้หรอกไอ้เรื่องอารมณ์ของความโกรธนี่นะแต่ว่ากิเลสมันมีโทษอย่างไร เราก็ลองดูที่แล้วว่าโกรธกันแล้วมันเกิดอะไร นะหมดเลยไม่มีอะไรเหลือแล้วโกรธกัน บ้านใกล้ชิดติดกันเนี่ยเลยแทนที่จะสมัครสมานสามัคคีกัน มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันก็มาโกรธกันเสียแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าโกรธกันขึ้นมาแล้วนี่ พูดให้ฟังชัดๆง่ายๆเลยโทษของกิเลสนะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนสัญญาณหลวงตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่